ในประวัติศาสตร์ยาวนานของมนุษยชาติ มีจระเข้ขนาดยักษ์ถึง สิบ ตัวที่ได้รับการจดจำ ตัวที่ใหญ่ที่สุดสามารถกลืนกินแม้กระทั่งช้างได้ ดาวเคราะห์ที่เราเรียกว่าโลกนั้นมีอายุยาวนานถึง สี่จุดหก พันล้านปีผ่านการเปลี่ยนแปลงของสปีชีส์มาหลายครั้ง มนุษย์เราปรากฏตัวเมื่อประมาณ ห้า ล้านปีที่แล้ว แต่เมื่อเทียบกับจระเข้ที่มีอายุยืนยาวกว่า สองร้อย ล้านปี เรายังเป็นสปีชีส์ที่ค่อนข้างใหม่ ความลึกลับของจระเข้ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าแต่แท้จริงแล้วรุนแรงมากทำให้หลายคนประทับใจ การอยู่ร่วมกันที่ดีที่สุดคือการเคารพและหลีกเลี่ยง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ ตัวจระเข้ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เพื่อให้คุณได้รู้จักกับสัตว์เหล่านี้ที่แปลกแต่คุ้นเคยกับมนุษย์ อันดับที่ สิบ คือจระเข้ทะเลอ่าวโกเมก ซึ่งถูกจับได้ในปาปัวนิวกินี และต่อมาได้ตั้งถิ่นฐานที่สวนสัตว์จระเข้เซนต์ออกัสตินในรัฐฟลอริดา โกเมกมีขนาดใหญ่และมีนิสัยสุขุมไม่ค่อยตื่นเต้นง่าย นักท่องเที่ยวมากมายชื่นชมการแสดงของมันโดยโยนอาหารให้มันและพนักงานดูแลสัตว์กล้าหาญยิ่งขึ้นจะใช้คีมเพื่อให้อาหารมันตรงหน้า จระเข้ตัวนี้อาศัยอยู่อย่างสงบสุขในสวนสัตว์หลายสิบปีและในที่สุดก็เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยโรคหัวใจมีความยาวถึง ห้าจุดสี่สอง เมตร น้ำหนัก แปดร้อยหกสิบ กิโลกรัม และอายุประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ปี อันดับที่ เก้า ในรายการจระเข้ยักษ์ของเราคือคาซิอุดจระเข้น้ำเค็มที่มีขนาดใหญ่โต เมื่อต้นปี สองพันสิบเอ็ด คาซิอุดได้รับการยอมรับจาก Guinness World Record ว่าเป็นจระเข้ที่ถูกเลี้ยงและมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มันเคยเป็นจระเข้ป่าที่ดุร้ายในแม่น้ำฟินิสของออสเตรเลียชอบต่อสู้และโจมตีเรือที่ผ่านไปมาสร้างชื่อเสียงที่ไม่ดีให้กับตัวเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จอร์จ เครก ผู้เชี่ยวชาญการจับจระเข้จึงจับมันได้สำเร็จและนำไปยังเกาะเมลาเนเซีย คาซิอุดที่เคยดุดันนั้นเสียไปทั้งขาหน้าซ้ายและปลายหางจากการต่อสู้ มันถูกตั้งชื่อตามมูฮัมหมัดอาลีชื่อจริงคือคาซิอุดนักมวยชื่อดังเพื่อแสดงถึงความดุร้ายของมัน คาซิอุดมีความยาว ห้าจุดสี่แปด เมตร น้ำหนัก หนึ่ง ตัน และคาดว่ามีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ปี อันดับที่ แปด คือจระเข้ไฮบริดอูตัน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ผสมระหว่างจระเข้น้ำเค็มและจระเข้ในปัจจุบันอูตันอาศัยอยู่ที่ศูนย์ผจญภัยจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีน้ำหนักถึง เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม และความยาวกว่า ห้าจุด สี่แปด เมตรการค้นพบอูตันเริ่มที่ฟาร์มจระเข้ในชานเมืองกรุงเทพประเทศไทยวยกความพิเศษของการเติบโตอย่างรวดเร็วเจ้าของฟาร์มจึงส่งมันไปยังสระณผจญภัยจระเข้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมนอกจากขนาดที่ใหญ่โตและ อูตันยังโดดเด่นด้วยปากขนาดใหญ่ที่มีกำลังกัดแรงมากโดยแรงกัดของมีค่ามาโกะ สองตันหากเปรียบเทียบกับกำลังหมัดของคนปกติที่มีเพียง ห้าสิบ กิโลกรัมจะเห็นว่าแรงกัดของอูตันนั้นแรงกว่าถึง สี่สิบ เท่าเรื่องนี้ทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัว อันดับที่ เจ็ด คือจระเข้น้ำเค็มบรูทัสซึ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำแอดิเลดบรูทัสมีขนาดใหญ่มากแม้จะไม่มีการ ดกนาดอย่างเป็นทางการแต่จากภาพถ่ายมากมายคาดว่ามันมีความยาวกว่า ห้าจุดหก เมตรและน้ำหนักประมาณ หนึ่ง ตันบรูทัสเป นะผู้ปกครองในแม่น้ำลักษณะเด่นคือขาหน้าข้างหนึ่งขาดหายไปซึ่งอาจเกิดจากการต่อสู้กับฉลามวัวนักท่องเที่ยว วที่แวะมาแม่น้ำแอดิเลดมักชอบแขวนเหยื่อในน้ำที่บรูทัสมักปรากฏตัวหากโชคดีพอพวกเขาอาจได้เห็นบรูทัสโผล่ น้ำมากินเหยื่อด้วยปากขนาดใหญ่แต่ต้องระวังเพราะหากไม่ระมัดระวังนักท่องเที่ยวเองอาจกลายเป็นอาหารของงบรู ทัสการได้เห็นการแสดงนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน อันดับที่ หก คือจระเข้น้ำเค็มบูจองเซียงตัวนี้เคยเป็นจระเข้ป่าที่อาศัยอยู่ในเกาะบอร์เนียวมีชื่อเสียงในทางลบเนื่องจากตามรายงานของชาวบ้านในท้องถิ่นเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมาบูจองเซียงได้ทำร้ายคนไร้เดียงสาหลายคนและสร้างความตื่นตระหนกมีความเชื่อท้องถิ่นว่ามันเป็นวิญญาณของนักรบที่ถูกฆ่าที่นี่และเปลี่ยนร่างเป็นจระเข้เพื่อแก้แค้นลูกหลานของศัตรูแม้เรื่องเล อาจไม่เป็นจริงแต่ชาวบ้านท้องถิ่นรู้สึกไม่ดีกับจระเข้ตัวนี้แน่นอนจนกระทั่งในป่า หนึ่งเก้าเก้าสอง ชาวบ้านและตำรวจร่วมมือจับมันได้สำเร็จและส่งไปพบพระเจ้าโดยไม่ลังเลก่อนที่บูจองเซียงจะตายมันมีความยาว ห้าจุดแปดแปด เมตรน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตันและตอนนี้กะโหลกของมันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สาราวัก อันดับที่ ห้า คือจระเข้ในกุสตาฟที่ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในกล้องของมนุษย์ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบห้า ขณะที่ลากควายน้ำขนาดใหญ่ออกจากริมแม่น้ำหลังจากนั้นก็หายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยตลอดหลายปีที่ผ่านมากุสตาฟได้รับชื่อเล่นหลายชื่อที่ น่าขนลุกเช่น สัตว์กินคนที่หลบซ่อนปีศาจกินคนที่ไม่กลัวกระสุนและผู้ปกครองทุกสิ่งในน้ำชื่อเหล่านี้เหมือนกับการอธิบายบอสในเกมคอมพิวเตอร์แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่มีคนหายไป สามร้อย คนและเนื่องจากกุสตาฟมีขนาดใหญ่และเคลื่อนไหวช้าทำให้ยากที่จะลาสแต่ที่ว่องไวจึงทำให้คนที่มาตักน้ำที่ริมแม่น้ำกลายเป็นเป้าหมายกา ล่าของมันผู้ล่าจระเข้หลายคนพยายามจับแม้กระทั่งใช้กระสุนปืนแต้นเหลวทุกครั้งนี่คือเหตุผลที่มันมีชื่อเล่นที่ดุดันมากมายเพราะไม่มาใครจับได้ดังนั้นนักชีววิทยาจึงสามารถเดาจากรูปภาพเท่านั้นว่ากุศลฟ้ามีความยาวประมาณ หก ลบ เจ็ดจุดห้า เมตร น้ำหนักคาดว่าเกินหนึ่งตัน อันดับที่สี่คือจระเข้น้ำเค็มดูมินาทอที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำอเดเลดเหมือนกับสัตว์หลายชนิดที่มีสัญชาตญาณในการปกป้องอาณาเขตดูมินาทอต้องแย่งชิงอาณาเขตกับจระเข้ยักษ์บรูทัสที่เราได้กล่าวถึงในอันดับที่เจ็ดการต่อสู้เพื่อครองอำนาจนั้นไม่สามารถคาดการได้และไม่เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปอย่างไรก็ตามเราสามรถเปรียบเทียบข้อมูลของทั้งสองตัวได้ดูมินาทอมีความยาวประมาณ หกจุดหนึ่ง เมตรน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตันซึ่งเท่าเทยมกับบรูทัสและมีความเป็นไปได้ว่าขาหน้าที่ขาดหายไปของงบรูทัสอาจเกิดจากการต่อสู้กับจระเข้ตัวอื่นในช่วงเวลาการแย่งชิงอาณาเขตอันดับที่สามคือจระเข้น้ำเค็มลอลองซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ถูกจับและเลี้ยงได้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด นักวิจัยจระเข้ชาวออสเตรเลียดอนอดัมบริตตันได้ฉีดยาสลบและวัดขนาดของงนอลองพบว่ามันมีความยาว หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดห้า กิโลกรัมทำให้มันคว้าสถิติกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดจากคาซิอุดมีรายงานว่าอลองต้องสงสัยว่าฆ่าเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีและสัตว์ปีกจำนวนมากในปี สองพันเก้า และในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเอ็ด ชาวนาท้องถิ่นหายตัวไปซึ่งสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับลอลองการจับจระเข้ตัวนี้ไม่ง่ายต้องใช้ความร่วมมือของเจ้าหน้าที่รัฐบาลท้องถิ่นชาวบ้านและนักล่าจระเข้จากปาละวันใช้เวลาเกือบสามสัปดาห์ในการจับและมันแสดงความดุดันหลายครั้งสุดท้ายจับได้แต่ต้องใช้คนถึงหนึ่งร้อยคนเพื่อลากมันขึ้นฝั่งอันดับที่สองคือจระเข้น้ำเค็มคาเลียซึ่งได้ทำลายสถิติกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดตามผลการวัดของนักวิจัยจระเข้ตัวนี้มีความยาวถึง เจ็ด เมตรและน้ำหนักประมาณ สอง ตันได้รับการยอมรับเป็นทางการว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันคาเลียอาศัยอยู่ที่ชายฝั่งรัฐโอริสาอินเดียในสวนบีตาคานิกาซึ่งคุณสามารถซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมความยิ่งใหญ่ของมันได้สถิติแสดงว่าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมีผู้เข้าชมมากกว่า ห้าร้อย คนต่อวันโดยรายจากตั๋วเข้าชมเดือนละมากกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐสำหรับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เส้นความยากจนมันเป็นเหมือนเครื่องจักรที่พิมพ์เงินด้วยขนาดที่ใหญ่และนิสัยดุร้ายของมันทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่ช้างที่เป็นเจ้าป่าทั่วไปแล้วช้างสามารถสู้และหลุดพ้นจากการโจมตีของจระเข้ได้แต่หากเป็นจระเข้คาเลียที่มีขนาดหายกว่าจระเข้ปกติหลายเท่าชะตากรรมของช้างก็อาจต้องพบพระเจ้า อันดับที่หนึ่งจระเข้อ่าวคริส ไม่ใช่ทุกตัวจระเข้ขนาดใหญ่จะสมัครเข้าแข่งขันสถิติกินเนสตัวอย่างเช่นจระเข้อ่าวที่อยู่ในอันดับหนึ่งนี้ชื่อคริสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่รัฐควีนแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียมีจระเข้อ่าวยาวกว่า แปด เมตรถูกยิงเสียชีวิตนี่คงเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดที่มีบันทึกไว้และผู้ที่ยิงตายยักษ์ใหญ่ตัวนี้กลับเป็นผู้หญิงตัวเล็กชื่อคริสในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาเธอและสามีของเธอรอนได้ล่าจระเข้ไปแล้วอย่างน้อย ห้าพัน ตัวครั้งนี้ที่ยิงจระเข้ตัวใหญ่นี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักยิ่งขึ้นจระเข้ตัวนี้จึงได้ชื่อตามเธอกล่าวว่าจระเข้อ่าวขนาดยักษ์ยาว แปดจุดหก เมตรนี้ถูกคริสยิงที่หัวจนตายใกล้แม่น้ำนอร์มันตันที่เมืองวีนแลนด์ประเด็นนี้สร้างความฮือฮาในท้องถิ่นหลายนักล่าเคยเห็นจระเข้ตัวยักษ์นี้แต่ไม่มีใครสามารถล่ามันได้หลังจากเรื่องนี้แพร่สะพัดหลายคนคิดว่าถ้าผู้หญิงสามารถจับจระเข้แลกเงินได้ทำไม พวกเขาถึงไม่ได้ จึงเริ่มมีการล่าจระเข้ในเมืองนี้อย่างกว้างขวางทำให้ในยุค หกสิบ ของศตวรรษที่ ยี่สิบ จระเข้ในออสเตรเลียดนงอย่างรวดเร็วจนถึงจุดที่ใกล้สูญพันธุ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จระเข้อ่าวได้ถูกจัดให้อยู่ในรายชื่อสีแดงของสายพัด กำลังจะสูญพันธุ์ของสมาคมอนุรักษ์ธรรมชาติโลกและคู่สามีภรรยาคริสรู้สึกเสียใจอย่างมากจึงตัดสินใจวางปืนล่าและเข้าร่วมการอนุรักษ์จระเข้อ่าวปัจจุบันคริสและสามีเปิดสวนอนุรักษ์จระเข้เพื่อศึกษาการเพาะพันธุ์จระเข้อย่างเทียมคริสยังกล่าวว่าสำหรับจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ทำให้เธอโด่งดังครั้งหนึ่งถ้าเป็นณปัจจุบันเธอจะไม่เลือกยิงมันแม้จะได้เงิน หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอในครั้งนี้จาก สิบ ตัวจระเข้ที่น่ากลัวขนาดยักษ์ที่เรานำเสนอวันนี้ตัวไหนที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุด ยินดีต้อนรับให้แสดงความคิดเห็นด้านล่างถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกและแชร์ให้เพื่อนของคุณดูด้วยขอบคุณที่รับชมพบกันในวิดีโอครั้งหน้า